Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยหวยลาวทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ เป็นวันเดียวกันนะครับที่ หวยลาวก็ออกพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีแนวทางหวยฮาหวยลาวนะครับไปดูได้ที่ช่อง วาย โอ สามศูนย์ นะครับช่องหลักนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูงวดวันที่ยี่สิบสองธันวานะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ สูตรสองตัวตรง ไปกับ ไปกับบนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับผม มาดูที่ นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษ ก็จะมี สามแปด แปดสาม ห้าสอง สองห้า ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งพิเศษนะครับ เด่นสามวิ่งสอง มาดูนอยปกติ นอยปกติก็จะมี แปดสาม สามแปด สี่หก หกสี่ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งของปกตินะครับ คือเด่นหก วิ่งแปด นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ก็จะมี สามหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง ส่วนเลขเด่นเลขวิ่ง วี ไอ พี นะครับ เด่นสามวิ่งหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับ บางวันก็เข้าตรงๆนะครับบางวันก็เข้าสับกับสับไปสับมานะครับ อย่าลืมนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับก็ดูตามนี้นะครับถ้าใครไม่ยังไม่มีตัวชอบนะครับให้หยิบเลขเด่นเลขวิ่งผมไม่ใส่เลยนะครับ พรุ่งนี้หวยลาวก็ออกนะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับใครที่ยังไม่มีแนวทางหวยลาวนะครับไปดูได้ที่ช่อง วาย โอ สามสิบ นะครับลงไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ